Shiba Inu นะครับ ก็มีการเคลื่อนไหวในหนึ่งสัปดาห์นะ มีการถือชิบะเพิ่มขึ้นอย่างเรื่อยๆนะครับ เหตุผลเพราะอะไร เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามข่าวสารกับชิบะดีกว่านะครับ เนื่องจากว่ามีวาฬเก็บเพิ่มนะครับ ชิบะประมาณ สามจุดเก้าหก ล้านล้านนะครับ ก็ สาม ล้านล้านเลย เพียงเวลาแค่หนึ่งสัปดาห์นะครับ การสะสมแบบนี้คือตั้งใจที่จะระเบิดราคาในอนาคตนะครับ รวมถึงมันมีงานนะครับของ Metaverse ด้วยนะครับ ที่จะจัดขึ้นเร็วๆนี้ก็มีการโปรโมท Metaverse และสิ่งที่เซอร์ไพรส์มากที่สุดนั่นก็คือชิบะเรียมนั่นเอง โดยชิบะเรียมนะครับ ถ้าพูดโดยทั่วไปผมไม่อธิบายเพิ่มเติมแล้วนะครับ มันก็เป็นระบบที่เป็นตัวแปรอันหนึ่งของบล็อกเชนนะครับ ที่จะเข้ามาประสานกับตัวของเว็บไซต์นะครับ หรือ DeFi ของ Shiba Inu นะครับ นั่นก็คือ Shiba Swap นะครับ เพื่อจะทำให้ไอ้เรื่องของการคิดค่า reward นะครับ การคิดค่าการเผานะครับ แล้วก็การทำธุรกรรมที่รวดเร็วขึ้นนะครับ อะไรพวกนี้แหละนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ย ทางชิบะเรียมเขาจะเน้นเรื่องของการเผากับการทำธุรกรรมที่รวดเร็วขึ้น แต่เรื่องของราคาเนี่ยก็ยังน่าจะแพงอยู่นะครับ ต้องรอเทคโนโลยีตัวต่อไปของ Ethereum นะครับ ที่จะทำให้ค่าแก๊สเนี่ยมันถูกลงนะครับ ฉะนั้นชิบะเนี่ยก็จะมีการทำอะไรที่เร็วขึ้นแหละนะครับ แต่ว่าหรือว่าไอ้ข้อมูลอะไรพวกนี้นะครับ ที่ทำธุรกรรมไปมันก็แม่นยำขึ้น แต่ข้อเสียมันก็คือค่าแก๊สมันยังแพงอยู่ ยังไงเรื่องของราคานะครับ เราก็เรื่องของค่าแก๊สก็ต้องเจออุปสรรคอยู่ดีนั่นแหละ เพราะว่าตัวอื่นๆเขาก็เจอกันหมดนะครับ แต่เพียงแต่ว่ามันไม่เหมาะกับเหรียญมีมเท่าไหร่เนาะ ถ้าเกิดจะคิดค่าแก๊สแพงๆอ่ะนะครับ โอเคนะครับ สำหรับสำหรับเนี่ยนะครับ ข้อมูลเขาบอกว่าวานสแตทนะครับ ตำแหน่งอันนี้คือคนที่ถือร้อยอันดับแรกของวาฬ Ethereum นะครับ ก็ได้ถือโทเค็นชิบะเพิ่มขึ้น สามจุดเก้าหก ล้านล้านนะครับ ในหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมา จนตอนถึงตอนนี้นะครับ ขนาดตำแหน่งเฉลี่ยของวาฬดังกล่าวเนี่ย หนึ่งตัวเท่ากับประมาณ หนึ่งจุดห้าสี่ แสนล้านชิบะนะครับ หรือซึ่งเท่ากับประมาณ หนึ่งจุดห้าสี่ ล้านดอลลาร์นะครับ หรือมากกว่าในช่วงเมื่อต้นสัปดาห์คือ สามสิบเก้าจุดหก พันล้านตัวนะครับ ฉะนั้นเราก็เห็นแล้วว่าชิบะในช่วงนี้คือวาฬมีการสะสมตลอด น่าจะเป็นงานใหญ่นะครับ แล้วก็ เตรียมตัวด้วย ถ้าเกิดมีการเปิดเผยชิบะเรียมเมื่อไหร่ ราคาน่าจะมีการขยับช่วงสั้นๆ สังเกตนะครับ ตอนนี้ราคาของชิบะเนี่ยก็ดำดิ่งลงนะครับ เนื่องจากว่า อ่าวาฬก็มีการทิ้งด้วยนะครับ เห็นไหมนะครับ เมื่อประมาณต้นสัปดาห์ที่ Bitcoin กับ Ethereum ไปแรงๆนะครับ แล้วชิบะเนี่ยไปถึงประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย หนึ่งพันเก้าร้อย นะ แต่ปัญหาคืออะไรนะครับ ปัญหาก็คือว่าตอน Bitcoin มันย่อนะครับ ลงมาที่ประมาณ สองหมื่น อ่ะ เมื่อวันเสาร์นะครับ จาก สองหมื่นหนึ่งพัน ไปได้แล้วนะครับ ชิบะโดนทิ้งมาอย่างแรงเลย และยังไม่มีทีท่าว่าจะฟื้นขึ้นไปที่ หนึ่งพันเก้าร้อย ได้อีกที่ ศูนย์สี่ ตัวเงินสกุลดอลลาร์ แต่ผมเชื่อว่างานนี้ นะครับ ไองาน เกี่ยวกับเรื่องของการโปรโมทนะนะครับ อ่างานตัวนี้ชื่อ เอส ดับเบิลยู เอส เอ่อ เอส เอ็กซ์ เอส ดับเบิลยู นะครับ ตัวนี้ ก็จะเป็นการโปรโมท ผมว่างานนี้แหละนะครับ จะเป็นตัวที่ ทำให้ราคาของชิบะเนี่ยกลับคืนมานะครับ ซึ่ง ต้องต้องดูโมเมนตัมตอนนั้นนะครับ ว่างานนี้มันก็น่าจะปลายเดือนด้วยแหละนะครับ หรือต้นเดือนกุมภาพันธ์มันก็น่าจะตรงกับ เอฟ โอ เอ็ม ซี นะครับ เราก็เราจะมีตรุษจีนอีกนะครับ ฉะนั้น ผมเชื่อว่าเร็วๆนี้ชิบะจะมีการขยับราคาขึ้นอีกสักนิดหน่อย นะครับ ก่อนที่จะเข้าตรุษจีน แล้วก็ราคาจะค่อยๆย่อลงนะครับ จนเหลือหลักเนี่ยแหละ นะครับ standard คือประมาณพันหรือ เก้าพัน เนี่ยแหละ นะครับ น่าจะเป็นราคาที่ ที่ อยู่ในเกณฑ์ของชิบะแล้วนะครับ ณ ขณะนี้นะ ซึ่งหลายสำนักนะครับ เขาก็บอกว่า Bitcoin เนี่ย ในตอนนี้ไม่สามารถผ่าน สองหมื่นหนึ่งพัน ไปได้ หรืออาจจะผ่านก็ประมาณ สองหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็ พอช่วงตรุษจีนก็ก็อาจจะมีการย่อนะครับ ลงไปประมาณสัก หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย หรือ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย ดอลลาร์นะครับ น่าจะประมาณนั้น สิ่งนี้ก็จะส่งผลทำให้ชิบะเนี่ยอาจจะกลับมาอยู่ที่ราคา เก้าพัน อีกรอบนึงนะครับ ซึ่งเราก็ต้องดูกันต่อไปว่า อ่า บิตคอยน์จะอยู่ที่เท่าไหร่ ตำแหน่งของ บิตคอยน์ ตำแหน่งของ Ethereum อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เพราะตอนนี้ Ethereum ก็ขยับขึ้นเรื่อยๆนะ แล้วก็เหรียญ Altcoin ที่ ที่อยู่ฝั่งของอเมริกาอย่างเช่น โซ โลนานะครับ หรือโซ แล้วก็ เอฟ ที ที นะครับ ที่วันนี้บวกถึง หกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะครับ ฉะนั้นเราก็ต้องดูต่อไปนะครับว่า ชิบะจะมีแนวโน้มยังไงนะครับ เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีหลายช่องทาง ช่องทางที่สำคัญที่สุดคือไลน์กลุ่มนะครับ ไลน์กลุ่มเราก็มีกลุ่มชิบะด้วย เราจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ อย่าลืมศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงและสำหรับวันนี้ผมหวังว่า Shiba Inu จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกัน กับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดี
กระดาน เอ็กซ์ ที เป็นกระดานระดับ tier สอง อยู่อันดับที่ ยี่สิบห้า เอ็กซ์ ที มีการใช้งานง่ายและมีเหรียญกาวเยอะมากเลยนะครับ รวมถึงมีเหรียญของตัวเองด้วยนะครับ การใช้งานคล้ายๆกับ Binance นะครับ คุณเคยใช้ Binance ยังไง คุณสามารถใช้ เอ็กซ์ ที ดอท คอม ได้อย่างนั้นนะครับ มีทั้ง อ่า Saving นะครับ มีทั้ง อ่า Staking ด้วยนะ เราก็มีการใช้ Staking พวกฝากยาว ฝากสั้นก็ Saving นะ มี เอ็น เอฟ ที ขายด้วยในนี้นะครับ เราก็มีฟังก์ชันอะไรที่คล้ายๆกับ Binance นะ คุณใช้ Binance ยังไงนะครับ รวมถึงใช้ เอ็กซ์ ที ได้อย่างนั้น มี support ด้วยนะครับ คุณสามารถติดต่อได้เมื่อยามมีปัญหานะครับ เข้าถึงง่ายนะครับ ฉะนั้นมีระบบการเทรดนะครับ เห็นไหมนะครับ มีทั้งกระดาน Spot Future Zone นะครับ คุณจะเทรดเหรียญตามโซนต่างๆได้ Metaverse นะครับ เกส เว็บ สามจุดศูนย์ Grayscale นะ เหรียญที่ที่สาย Grayscale เขามาลงทุนกันนะนะ แล้วก็ Fan Token นะครับ Doge นะ นะครับ Doge นี่คือคู่เทรดเหรียญมีมนะครับ โอ้ก็มีเหรียญกาวเยอะแยะมากมายเลย สามารถเข้าไปหาได้ โอ้โห ขนาดผมหมุนอย่างเงี้ย ผมยัง ยังเลื่อนหลายครั้งเลยนะครับ เหรียญ DAI นะครับ ที่เป็นสกุลของ DAI เนาะ Index นะครับ Index Market นะ ตัวนี้ก็เป็นเหรียญที่เล่นในพวกกองทุนต่างๆนะครับ มันก็จะมีการจัดการนะครับ คุณอยากจะอยากจะเทรด อยากจะอะไรอย่างเงี้ย คุณก็สามารถเล่นตรงนี้ได้ เพราะว่าเขาจะจัดการเหรียญในกลุ่มเหรียญของให้กับสำหรับคุณนะครับ ก็มีเยอะแยะมากมายนะ เหรียญกาวเหรียญอะไรพวกนี้ มีระบบเทรด มีระบบฟิวเจอร์นะครับ เยอะแยะเลยนะ มี อี ที เอฟ ด้วย มี Margin มี Index นะครับ รวมถึงระบบจัดการกระเป๋าต่างๆนะครับ ก็มีการจัดการกระเป๋าเยอะ Wallet Spot Fiat Margin Future Order อย่างอื่นนะนะครับ ก็ถือว่าคุ้มเลยนะครับ กระดาน เอ็กซ์ ที ใช้ง่ายนะครับ แล้วก็คุณเคยใช้ Binance มายังไง เอ็กซ์ ที อย่างนั้นก็ไม่ได้ต่างกันนะครับ แล้วก็มีระบบที่ดีนะครับ ก็กระดานอันนี้อยู่อันดับที่ ยี่สิบห้า นะครับ ก็มีฟังก์ชันอะไรมากมายนะครับ แต่ส่วนใหญ่ทางแอดนะครับ ทางช่อง Coin New Moon ของเราก็จะใช้ในการซื้อเหรียญกาวนั่นเองนะครับ หรือเหรียญต้นน้ำนะ ฉะนั้นข้อมูลเราฝากกระดาน เอ็กซ์ ที ดอท คอม ไว้ประมาณนี้นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามโฆษณา